นี่คือเมาส์ที่แพงที่สุดในโลกครับผม ได้มาลองแล้ว สวัสดีครับผมเป้ไข่หมุนครับ วันนี้มาแกะกล่องของใหม่กันให้ดูอีกแล้วครับผม แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเลยทีเดียวครับผมวันนี้พี่เป้ได้เมาส์จาก REALFORCE Mouse ครับผมเขาว่าเป็นเมาส์ที่ราคาแพงมากครับ อยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญนะครับผม US นะครับ ที่บอกว่าแพงที่สุดในโลกนะครับ ไม่รวมไอ้พวกเมาส์ทำจากทอง ไม่รวมฝังเพชร ไม่รวมอะไรพวกนี้นะ นี่คือเมาส์ออฟฟิศครับ เมาส์ใช้งานปกติธรรมดานี่แหละ แต่มันราคา 200 เหรียญก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แพงที่สุดในบรรดาเมาส์มีสายแล้วกัน ส่วนอะไรทำให้มันแพงขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ หลายคนนะครับก็น่าจะรู้จัก REALFORCE กันอยู่แล้วนะครับผม บางคนฮะที่ไม่รู้จัก REALFORCE นะครับ REALFORCE เนี่ยทำหลายอย่างเป็นบริษัทญี่ปุ่นทำพวกสวิตช์พวกอิเล็กทรอนิกส์หลาย ๆ อย่างนะครับ มีลายผลิตอันหนึ่งที่เขาผลิต Mechanical Keyboard นะครับ Mechanical Keyboard ของเขานะครับ จะใช้สวิตช์ที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีบริษัท REALFORCE คิดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งเรียกว่า Tempura นะครับ
ไม่ใช่อันนั้นมัน
<laughs> เรียกว่า Topre นะครับผม มันเป็นสวิตช์ที่ใช้ electrocapacitive นะครับในการส่งสัญญาณนะครับ ปกติคีย์บอร์ดหรือว่าสวิตช์เมาส์เนี่ย มันจะใช้หน้าสัมผัสนะครับของโลหะในการสัมผัสและทำให้เกิดการส่งสัญญาณถูกไหมครับ สวิตช์ Topre เนี่ยใช้กระแสไฟฟ้าสถิตแทนนะครับ มันจะไม่มีการสัมผัสของตัวโลหะ ใช้แรงของสปริงเนี่ยทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าสถิต แล้วกระแสไฟฟ้าสถิตก็จะไปส่งค่าความเปลี่ยนแปลงไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณนะครับ มันก็จะได้ feeling นะฮะ ที่ไม่เหมือนใครนะครับผม มันจะมีความแม่นยำนะครับ แล้วก็มันจะไม่เบิ้ลด้วยนะครับผม เป็นงานเทคโนโลยีสร้างสรรค์ของญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆนะครับ เขามาทำนี่ครับ เมาส์ REALFORCE ใช้สวิตช์เดียวกัน Topre Switch นะครับผม เมาส์สวิตช์คลิกก็จะมีเสียงแกรกๆนะฮะ นี่ใช้ระบบไฟฟ้าสถิตนะครับ เป็นเมาส์ที่เงียบไม่มีเสียงนะครับผม ไม่ต้องมีผิวสัมผัสแตะกันทำให้มันไม่เบิ้ลด้วยนะครับผม แล้วก็มีความเบาในการกดทำให้กดได้นานนะครับ กดได้ไว กดได้เร็ว และนี่นะครับก็คือ REALFORCE Mouse ครับผม ธรรมดามากเลย แต่อย่างที่บอกครับผม สุดยอดของเขาคือสวิตช์ครับผม มันเป็นเรื่องของ feeling ล้วนๆนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าใครได้ลองกดลองสัมผัสมันเนี่ย คุณจะลืมเมาส์อื่นๆไปจริงๆครับ พี่เป้ได้ใช้มันมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว สุดยอดครับ เดี๋ยวอธิบายฟีเจอร์ของมันให้ฟังก่อนนะครับผม และเดี๋ยวเราก็มาเข้าเรื่องของ feeling อีกทีหนึ่งนะ REALFORCE Mouse นะครับผมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเป็น Topre นะครับผมใช้กระแสไฟฟ้าสถิตในการส่งสัญญาณนะผมมันก็จะเงียบมากนะครับเพราะไม่มีเสียงคลิกไม่มีเสียงแกลกนะฮะก็เป็นเมาส์ที่เรียกเป็นเมาส์เงียบแล้วก็มีความนุ่ม smooth แต่ในความนุ่มนั้นน่ะเวลาเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับมันมีแรงต้านอยู่นิดๆกดแล้วมันมี feeling ของการต้านนิ้วอยู่นะครับกดแล้วสนุกอ่ะกดแล้วแบบไม่เคยกดเมาส์ที่มันมี feeling แบบนี้มาก่อนเลย feeling ที่ได้เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็น feeling หลักๆเลยครับสำหรับความแพงของเมาส์ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเสียงของสวิตช์ตัวนี้กันครับผม ใช้เซ็นเซอร์นะครับผม PMW 3360นะครับทำ DPI สูงสุดที่ 12,000 DPI นะครับ Polling Rate ปรับได้นะครับ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ มี 125 นะครับ 500 แล้วก็ 1,000 ตัวด้านหลังนะฮะจะมีตัวปรับ Polling Rate อยู่ ปรับ DPI ก็กดด้านหน้านะครับผม DPI ตั้งค่าไว้ได้ 4 ระดับ สามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าได้ด้วยซอฟต์แวร์นะครับผม ตัวเมาส์ shape ก็จะเป็นทรงเข้ามือขวานะครับ ขนาดไซส์ประมาณกำลังดี ไซส์กับทรงเนี่ยเรียกว่าเป็นทรงของเมาส์ยอดนิยมของยุคนี้เลยทีเดียวนะครับ จับกระชับมือครับ แล้วก็สำหรับคนที่จับ finger กับจับ claw เนี่ยถนัดมากนะครับ คนที่จับ palm นะครับก็ ถ้ามือใหญ่หน่อยอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีไฟนะฮะ มันจะไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับผม ไฟมี 2 ที่ ไฟแสดงสถานะตรงส่วนของการกด DPI กับ ตัวโลโก้นะครับผม เราสามารถปรับในซอฟต์แวร์ก็คือเปลี่ยนสีไฟเฉยๆนะครับผม สายจะเป็นสายยางแบบเล็กนะครับผม เพื่อให้มันสะบัดได้ไวนะครับ ขั้วจะเชิดขึ้นหน่อยนึงครับทำให้มันไม่ไปลาก มันไม่ไปถูกับพื้นนะฮะเวลาที่เราสะบัดเมาส์นะครับผม ส่วน 2 ปุ่มข้างนะครับ จะไม่ใช่ Topre นะครับ ก็เป็นสวิตช์ปกติ นี่คือเมาส์ REALFORCE ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมกับเมาส์ REALFORCE นะครับผมสรุปสั้นๆเลยครับ Feeling ล้วนๆครับผม อย่างอื่นถือว่ามันก็เหมือนเมาส์ปกติทั่วไปรูปทรง DPI Sensor นะครับ สิ่งที่มันไม่เหมือนชาวบ้านก็คือ Feeling มันคือสุดยอดของ Feeling ในการกดเมาส์สุดๆ ที่ไม่เคยได้กดมาก่อนนะครับ แล้วก็ชื่นชอบและติดใจ Feeling แบบนี้มากนะครับผม ราคานะฮะเมืองไทยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,490 6,590 น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะนำเข้า โดยบริษัท BI&I นะครับผมก็เป็นผู้จัดจำหน่ายแบรนด์ REALFORCE อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีล็อตใหม่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมล็อตแรกหมดไปแล้วอย่างรวดเร็ว <laughs> เดี๋ยวล็อตใหม่จะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ คราวหน้าพี่เป้จะมีอะไรมารีวิวให้ดูนะครับ ขอติดตามได้ที่ช่องทางของพี่เป้ครับผม วันนี้ขอตัวไปกดเมาส์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ